สวัสดีครับท่านผู้ชม เอามาเจอกันอีกเนาะครับเนาะกับปานคนอ้วนเอามาเบิ่งตะวันรอนที่สะพานไปดอนโพครับ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า มื้อนี้จุดประสงค์ก็คือมาออกกำลังกายมารับบรรยากาศบริสุทธิ์นะครับ อ่าถ้าพี่น้องว่าอยู่ในเมืองในนามันมีควันมีหยังกะเสียงมาลงโชงเชงเนาะ ก็อยากให้มา เปิดบรรยากาศนะครับบรรยากาศพาครอบครัวมา พาเพื่อนพาแฟนพาหมู่มาเดิน มาฟังเสียงนกเสียงหนู เสียงธรรมชาติ และก็ที่สำคัญเบิ่งโน้นนี่พี่น้องผู้ ไป บินเป็นสายเลยครับนะ เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ครับโน่นโน่นโน่น โอ้ไก่ขนาดยันบ่เห็นอยู่ครับ ยันบ่เห็นแต่ที่สำคัญก็คือ ภาพของ พระอาทิตย์ที่กำลังสิตกดินลงไปครับ อืม หลายคนที่ เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินนี่เพิ่นก็สิเว้าเปรียบเทียบปรัชญานั่นปรัชญานี่นะสารพัดสารเพ เออก็สิยกตัวอย่างว่าเออคนเฮาก็คือกันเพิ่นก็สิว่าแหละ อืมมีขึ้นมีลงคือพระอาทิตย์นะครับ มีสว่างรุ่งเรืองแล้วก็มีดับมืด เพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็เปรียบเทียบ มาเบิ่งนกพี่น้องนี่นะ นี่นะ บินเข้ามาใกล้ๆนี่นะ อ่ะเอาก็สิมาย่างออกกำลังกาย มาฟังเสียงธรรมชาติครับเสียงรีดริ่งเรไร เสียงกบเขียดฮ้องแล้วก็มาเบิ่ง ตะวันรอนที่สะพานไปดอนโพ ก็สิมีนักท่องเที่ยวได้ มาเที่ยวมาชมเนาะครับเนาะ เห็นบอกพุ่นนะ มาถ่ายรูปถ่ายหอย มาเดินออกกำลังโอ้โห เสียงนกครับท่านผู้ชมพุ่นนะ ช่วงนี้ก็สิเป็นอ่าเบิ่งนู้นนี่ครับนี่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  ไป ก้อนเมฆ เข็นก้อนนี้โยลงมาเสือ อยากเจอครับได้น้ำเลยล่ะ เอา ปา สังเกตเบิ่งสูงสูงพูครับท่านผู้ชมเบิ่งนู้นพูนะ สูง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  บินสูงขนาดครับ ปาโท นกพิสังคือบินสูงคักแท้ บรรยากาศช่วงนี้ครับ แต่ว่าถ้าซูมเข้าไปภาพก็สิแตกครับท่านผู้ชม ภาพก็สิแตกเพราะฉะนั้นแล้วก็ ป้านกกระจอกบินผ่านไปเร็วขนาด มาเบิ่ง ฟังเสียงธรรมชาติครับ คัก มันมันมีความ ขับกล่อมให้ บ่ต้องไปซื้อไปหานะเออว่าง่ายๆไป อืมแค่เราลงทุน มานะมา แล้วก็เพื่อที่จะได้ บรรยากาศนะครับของ นี่เบิ่ง ธรรมชาติบรรยากาศของตะวันรอนที่หนองหานครับ มาฟังเสียงนกเสียงหนูเสียงธรรมชาติ อ่า เบา เบิ่งผู้คนตึกเบ็ด เอา เป็นไดเป็นไดเบิ่งหนูเบิ่งหนูปลาสูดบ่
แม่
ปลา ท่านลูกเพจไทเฮานี่ โอ้โห เอามาถ่ายหัวเบิ่งหนูถ่ายหัวเบิ่งหนูเอายืนแถวยืนแถวโชว์ปลาปลา อยู่แท้แห่แล้ววะ
มันดอนครับ
บันดอนบ่เอาที่เจอกันรีวิวกันนี่ฮะ
ครับ ครับ
ปลา โทเป็นแฟนเพจเนาะปานคุณอ้วนหาเจอหรือยังเพจ
ยัง
YouTube YouTube วิถีไทยบ้านท่าแฮ่และกาเพจปานคนอ้วนเด้อไปค้นหาเบิ่งเด้อมีรูป ไทเฮาพร้อมโอเคครับโอเคเอามันมันมัน
มันจะมา
ไป
เจ้ามาอยู่บ่ครับ
มายังไปตึกเบ็ดทั้งพุ้นทั้งโคกทั้งผู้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 ทั้งไอ้ ทั้งห้วยแกบ ปลาหนุกหนุกท่านผู้ชม ทั้งห้วยแกบไปตึก
มื้ออื่นมื้อ
ไปตึกปลาไอ้
มื้อ
ไปตึกปลาก้า
อ๋อ
อืมไปตึกปลาก้าใส่กุ้งใส่กุ้ง
ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไอ้ รีวิวที่มันแตกต่างไปแน่ผัดมาตึกแต่อันนี้สีไดเบ็ดมันเบ็ดเบ็ดอย่างเลื่อม
เหลือง
เลื่อมปลาสูดอ๋อ ขักขนาดเลย แสดงว่าตั้งใจมาตีปลาสูดอย่างเดียว
ครับ
เออ
ผมว่าผมก็ได้ปลาสูตรครับ
บ่
โต
เออ
แล้วการเมื่อก่อนก็ได้ปลาคอครับ
ฮะเดหันได้การเลย เออเอามือปิ้งแล้ววะ
อันนี้ บอกครับ
บ่เอามือใส่ตู้ไว้
แย่ตัวนี้ครับหมู ตัวนี้ครับหมูแล้วก็กับไปที่มันนะครับแล้วก็ไปขายครับคันตัวนี้คันตัวนี้กองกลางคันตัวนี้
อืม เออ บ่ถ้าตึกตัวนั้นได้แล้วเข้าถุง เออรวมกันรวมกันรวมกันเออรวมกัน
ตัวนี้ครับ ตึกตึกเซตีเขาต้องให้ใส่เกลืออยู่ป่ะครับ
ป้า อะไร
ไม่ให้มันเน่าครับ
เออไปคั่วขี้มันออกแล้วก็คั่วเก็ตแล้วก็ใส่เกลือจักน้อยแล้วก็จังใส่ตู้เย็น บ่สั้นขี้มันน่ะมันสิมันสิพาให้
มื่นเจ้ามานี่
มื้ออื่น ติดภารกิจติดภารกิจบ่ได้มา
ไม่ได้ครับ
ก็สิมาตอนแรงๆมาตอนแรงๆจักยังบอกบ่ได้
จักโมงครับ คือบอกหมักเริ่มหมัก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อ่านคือบอกหมักหมักเริ่มตีปลา
ๆป้า เบิ่ง
มื่ออื่นมาบ่ายหนึ่งมาเอา
เบาะปลา
ครับเพื่อน
ปิดเรียนหรือว่ามื้ออื่นฮะ
ครับสี่มือครับ
ปลา ปิดชดเชยสงกรานต์
แม่นครับ
เออ เอาโอเคครับท่านผู้ชม สำหรับ อ่ามื้อนี้เนาะมาเบิ่งตะวันรอนที่สะพานไปดอนโพ มาเบิ่งธรรมชาตินกบิน มากินบรรยากาศหนองหานนะครับสำหรับพี่น้องที่มาจังหวัดสกลนครก็อยากเชิญชวนให้มาชมบรรยากาศ นะครับ ธรรมชาติหนองหาน นะครับ ภูมิทัศน์เพลิดเพลินตาเสน่หาธรรมชาติหนองหาน อ่าอันนี้คือคำขวัญของไทบ้านท่าแฮ่บสั้นกับคำขวัญของจังหวัดสกลนครก็คือ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคือคู่เมือง งามรือเรื่องหนองหานเห็นบอกมีพูดถึงความงามของหนองหาน ทั้งสองความขวัญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไผมากะ มาเด้อมามามาสะพานไปดอนโพหรือไปที่อื่นก็ได้ตรงไหนก็ได้ นะครับ ที่มาเที่ยวที่จังหวัดสกลนครเราเอาละครับสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ